แล้วเขาบอกว่าตรงเนี้ยเป็นจุดพลังงานของจตุคามรามเทพ
ครับ
นะฮะถึงขั้น เขาบอกว่าตรงข้างหน้าเนี่ย เป็นจุดที่สะดือทะเลเป็นจุดสัมผัสกันแล้วตรงนี้ก็จะเป็นน้ำกร่อยแล้วถูกต้องไหมฮะ
อืม ครับ
ตรงนี้เป็นปากอ่าวแล้วก็จะออกสู่ทะเลแล้ว
ครับ
เขาเชื่อว่าเป็นจุดที่รวมพลังที่จตุคามรามเทพจะอยู่นี้
อ่า
อาจจะไม่ใช่องค์แรกแต่เป็นจุดที่ขุนพันธ์ท่านสั่งไว้ว่าจะไหว้จตุคามรามเทพจะต้องมาที่นี่
ต้องมารับพลังตรงนี้เลย
ต้องมารับแห่งนี้
ครับ
ให้พลังให้เติมพลังชีวิตมากมายเลยจริงๆตรงนี้
อืม
ในเรื่องของแม่นางพญากับองค์พระจตุคามรามเทพเนี่ย จะเป็น คนต่างประเทศมาเลเซียสิงคโปร์ประเทศจีน จะให้ความนับถือมากที่อาตมาเคยได้คุยกับโยมท่านหนึ่งซึ่งท่านอยู่มาเลเซียท่านนับถือองค์พ่อจตุคาม มาก แต่ท่านทำธุรกิจอยู่ที่มาเลเซียแต่ท่าน มาขอพรองค์พ่อจตุคามรามเทพแล้วก็แม่นางพญา แล้วก็กลับไปก็ประสบความสำเร็จ ในธุรกิจที่คุณโยมนั้นท่านได้ทำ หลังจากนั้นท่านก็มาอุปถัมภ์บำรุงวัดนางพญาอยู่สม่ำเสมอจนถึงปัจจุบัน
ผู้คนที่เคยประสบปัญหาธุรกิจล้มเหลว หรือมีปัญหาต่างๆรุมเร้า หลังจากที่ได้บูชาองค์จตุคามรามเทพ มักจะพบว่ามีสิ่งมหัศจรรย์นั้นเกิดขึ้นจริง ปัญหาต่างๆ เริ่มคลี่คลาย ชีวิตมีสิ่งดีเข้ามา จึงถือเป็นเครื่องยืนยันถึงปาฏิหาริย์และความศักดิ์สิทธิ์ขององค์จตุคามรามเทพได้เป็นอย่างดี